สวัสดีครับอันนี้คือเรามาชมกันหมู่บ้านวันดี2นะครับ หมู่บ้านวันดีเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร หมู่บ้านนี้ location ดีมากเลยครับ อยู่ห่างจากถนนใหญ่ก็คือถนนเศรษฐกิจประมาณ 200 เมตรเท่านั้นเองครับ หน้าบ้านทิศใต้นะครับ ด้านหน้าของเราเป็นส่วนต่อเติมนะครับ ด้านขวาที่เราเห็นตรงนี้ครับ ต่อเติมพร้อมลงเสาเข็มเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องห่วงเรื่องทรุดนะครับ เนื่องจากเราเป็นหลังมุมมันทำให้เราสามารถจอดรถเพิ่มได้1คันนะครับ เนื่องจากเราเพิ่มส่วนของห้องนั่งเล่นไปตรงที่ต่อเติมแล้ว ด้านซ้ายของห้องนี้ครับ เราก็ทำต่อเติมห้องเพิ่ม1ห้อง สำหรับเป็นห้องทำงาน หรือสำหรับเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุได้ครับ นี่ห้องน้ำครับ มีฉากกั้นโซนเปียกและโซนแห้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปดูตรงห้องครัวต่อครับ ห้องครัวก็คือมีครัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ แล้วก็มีเคาน์เตอร์สมบูรณ์ นี่ครับ ครัวเราก็คือทำอาหารไทยได้สบายเลย มีตรงนี้ สำหรับระบายอากาศได้ครับ เตาแก๊สแล้วก็ระบายอากาศออกข้างนอกครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินไป ที่ชั้น2กันนะครับ ก็ ชั้น1ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ค่อนข้างกว้าง ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าหลังนี้ครับ ถ้า ซื้อไปเนี่ย คุณจะต้องเตรียมเงินไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ในการทำสีบ้าน และอีกส่วนหนึ่ง ในการ ซ่อม ส่วนที่มีการซึมตรงนี้ครับ ผนังของชั้น2อาจจะต้องทำเรื่องการซึมใหม่นะครับ ก็ เตรียมงบไว้ประมาณ 50,000 ครับ หลังนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับว่า กู้ได้เต็มครับ กู้มีโอกาสกู้เกินด้วยครับ ตรงนี้เป็นส่วนของห้องนอนนะครับ ห้องนอนของเรา ข้างบนจะมีทั้งหมด3ห้องนอน เราไปดูทีละห้องนอนนะครับ นี่ห้องนอนที่2กันครับผม โอเค ห้องนอนที่3ครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำครับ แยกโซนแห้งโซนเปียกครับ ก็เราไปดู ด้านข้างกันครับ เห็นไหมครับว่าโซนนี้เราสามารถจอดรถหน้าบ้านได้คันหนึ่ง เพราะเนื่องจากเราเป็น หลัง มุมในสุดนะครับ โอเค ด้านข้างเราจะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆ สวยงามครับ หลังนี้ครับที่ราคา 1,690,000 บาท ค่าใช้จ่ายวันโอนคนละครึ่งนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสามารถโทรหรือไลน์ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันหลังจะนำบ้านสวยๆ ราคาคุ้มๆ แบบนี้มาให้ดูครับผม